เอาดีๆสิอันเนี้ยการ์ดยูกิหรือว่ามาสไรเดอร์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาซีรีส์ของการ์ดแมลงมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซีรีส์นั้นมีชื่อว่า Insector ครับผมซึ่ง Insector อันนี้บอกก่อนครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Insector Hanga ที่เป็นตัวละครของภาค Duel Monster นะครับมอนสเตอร์ที่เป็นพวก Insector เนี่ยก็มีที่มาที่ไปนะครับโดยที่ว่าถ้าทุกคนได้ดู artwork ของพวกมันทุกคนจะรู้ว่ามันมีต้นแบบมาจากพวกแบบ Mask Rider อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันดูเป็นแบบแมลงด้วยแล้วก็มันจะดูมีความเป็นแบบนักรบนู่นนี่นั่นด้วยนะครับคืออันเนี้ยผมก็ให้ไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันว่าเขาเอาต้นแบบมาจาก Mask Rider แน่ๆนะเพราะว่ามันก็มีความเป็นนักสู้นักรบในสไตล์ที่มีหุ่นเหมือนมนุษย์อะไรพวกนี้นะครับทีนี้เนี่ยคำว่า Insector ที่เป็นชื่อซีรีส์ของมันนะครับต้องบอกว่ามีการ์ดมอนสเตอร์เนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ใบต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกมอนสเตอร์พวกนี้เป็นมอนสเตอร์ที่เอาไปใช้เล่นในเกมจริงก็ได้นะครับแล้วก็บทบาทในอนิเมะเนี่ยเท่าที่ผมรู้ก็คือว่ามันโผล่มาในภาคเซอานะครับก็คือภาคที่เป็นแบบมอนสเตอร์ Xyz นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามีมอนสเตอร์ Xyz ที่เป็นตัวของ Insector โผล่มาด้วยครับผมอ่าแต่ว่าเหนือไปกว่านั้นคือมันมีตัวลิงก์ด้วยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นการ์ดซีรีส์หนึ่งที่ได้รับความนิยมหรือเปล่ามันก็เลยมีการเพิ่มมอนสเตอร์ลิงก์เข้ามาในภายหลังนะครับซึ่งต้องบอกว่ามอนสเตอร์ที่เป็น Insector นะครับเป็นมอนสเตอร์เผ่าแมลงตามปกตินั่นแหละนะไม่ได้มีการพลิกแพลงไปเป็นเผ่านู้นเผ่านี้อะไรเยอะนะครับทีนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่า Insector นะครับมันเป็นชื่อของภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า Insector นะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมันก็ชื่อ Insector เหมือนกันครับแต่สิ่งที่น่าสนุกเลยก็คือว่ามันมีตัวคันจิครับผมแล้วก็จะมีกำกับเป็นคำว่า Insector นะถ้าผมเรียงจากตัวคันจิแล้วเนี่ยความหมายของไอ้พวก Insector นะครับมันจะมีความหมายว่าเป็นแมลงเปลือกแข็งที่มีการติดตั้งอาวุธรบหรือเครื่องจักรอะไรบางอย่างเข้าไปนะครับซึ่งก็ดูเหมาะนะครับผมกับพวกแบบถ้าเทียบกับพวก Mask Rider ที่มีการใส่ชุดนู่นนี่ในการต่อสู้กับศัตรูอะไรเงี้ยและโดยมอนสเตอร์ที่มีแบบเป็นสิบตัวแล้วก็มีทรงที่มันแอบมีความคล้ายกับพวก Mask Rider ทั้งหมดอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าไม่ได้มีแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยผมก็ว่าแปลกนิดนึงอะนะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ดที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากใบแรกกันเลยครับผมไล่ตามเลเวลไปนะตัวนี้มีชื่อว่า Insector Ritual ครับผม Insector Ritual เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยครับการ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากสุสานนะครับเอามาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับผมซึ่งตัวของ Ritual นะครับผมถ้าหากว่ามันอยู่บน field แล้วมีการ์ดสวมใส่เป็นมอนสเตอร์ Insector อย่างนี้นะครับเราจะสามารถดูการ์ดที่หมอบอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทั้งหมดเลยครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้กลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะมีเลเวลเพิ่มขึ้นหนึ่งแล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีและพลังป้องกันของการ์ดใบนี้ครับผม <laughs> ซึ่งพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ก็ เยอะเหลือเกินนะครับตั้ง หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยเนี่ยคือผมจะบอกว่าพวก Inzektor มีเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้กันหมดเลยครับผมก็คือว่ามันสามารถเอาไปเป็นการ์ดสวมใส่ได้ซึ่งแทบทั้งหมดนะต้องบอกว่ามันสวมใส่ในแง่ที่ว่ามันอยู่บน field แล้ว turn ละครั้งเราสามารถเลือกตัว Inzektor ตัวอื่นจากบนมือหรือจากสุสานเนี่ยเอามาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นๆได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยที่จริงผมจะบอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่ามันมีบางอันที่เงื่อนไขแตกต่างไปเล็กน้อยนะครับผมก็เลยพูดทีเดียวไม่ได้ก็ต้องเจาะเป็นรายตัวไปนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเงื่อนไขในเรื่องของการสวมใส่อะไรยังไงบ้างซึ่งเอฟเฟกต์ไม่ได้ซ้ำกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เยินเยอะนะครับไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวนี้คือ Inzektor Guruf ครับผม Inzektor Guruf เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสองพลังโจมตีห้าร้อยป้องกันหนึ่งร้อยการ์ดใบนี้ก็เช่นกันนะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Inzektor จากบนมือหรือจากในสุสานหนึ่งตัวมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เองกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่มันจะมีเลเวลเพิ่มขึ้นสองครับนอกจากนั้นแล้วพลังโจมตีกับพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีและพลังป้องกันของมันนั่นเองครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นอยู่เราสามารถส่งมันลงสุสานไปได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวบน field ของเราแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีเลเวลเพิ่มขึ้นสองนั่นเองนะครับสังเกตได้ว่าตัวของกูรูฟนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์ในฐานะที่มันเป็นการ์ดสวมใส่มากกว่าแต่ว่ามันก็ยังมีเอฟเฟกต์ในการเอาการ์ดใบอื่นมาสวมใส่มันซึ่งผมจะบอกว่าถ้าพูดในมุมนี้นะครับพวก Inzektor มันจะมีสองมิติเนาะคือถ้ามันไปสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นเนี่ยการ์ดที่สวมใส่มันจะได้รับคุณสมบัติอะไรนะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าหากว่ามันเอาการ์ดใบอื่นมาสวมใส่แล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันจะแสดงผลได้ยังไงบ้างซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าตัวของกูรูฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาการ์ดใบอื่นมาสวมใส่ต้องพึ่งพาเอฟเฟกต์จากการ์ดใบอื่นแล้วก็ตัวมันเองที่สวมใส่การ์ดใบอื่นเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษนะครับผมไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวนี้คือ Inzektor Armaise ครับผม Inzektor Armaise เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตีสองร้อยป้องกันหกร้อยการ์ดใบนี้ก็ turn ละครั้งสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Inzektor จากบนมือหรือจากสุสานหนึ่งตัวมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับซึ่งตัวของ Armaise เองก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ว่ามันสวมใส่การ์ดใบอื่นแล้วมันจะสำแดงเดชอะไรได้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้ามันเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นจะเป็นยังไงมอนสเตอร์ที่สวมใส่ตัวของ Armaise นะครับจะมีเลเวลเพิ่มขึ้นสามเลยครับผมแล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีกับพลังป้องกันของตัว Armaise ด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวใดก็ตามที่สวมใส่ Armaise แล้วกำลังจะถูกทำลายนะครับเราสามารถที่จะทำลายการ์ดใบนี้แทนได้ครับผมการ์ดใบต่อไป Inzektor Centipede ครับ Inzektor Centipede เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเรานะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Inzektor หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากในสุสานมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่บน field ของเราแล้วมีการ์ดสวมใส่ติดอยู่กับมันใช่ไหม เราสามารถส่งการ์ดสวมใส่ใบนั้นนะลงสู่สุสานไปนะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดติดชื่อ Insector หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันสวมใส่แล้วมันสามารถใช้เอฟเฟกต์ในนามที่ว่ามันไปเอาการ์ดใบอื่นมาสวมใส่ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนดีเนาะแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นนะครับมันจะสามารถเพิ่มเลเวลให้กับมอนสเตอร์ที่มันสวมใส่สามเลเวลได้ด้วยกันครับการ์ดใบต่อไป Insector Dunsel ครับผม Insector Dunsel เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector จากบนมือหรือจากในสุสานนะครับเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้แล้วก็การ์ดใบนี้ที่มีการ์ดสวมใส่ที่หงายหน้าอยู่บน field นะเราสามารถเลือกการ์ดที่สวมใส่อยู่กับตัวของดันเซลนะครับส่งลงไปสุสานเมื่อเราส่งการ์ดสวมใส่ของตัวดันเซลลงสุสานไปแล้วนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector หนึ่งตัว ยกเว้น Insector Dunsel เองนะครับเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นเลเวลของมอนสเตอร์ที่สวมใส่ตัวดันเซลก็จะเพิ่มขึ้นสามเลเวลครับการ์ดใบต่อไป Insector Hornet ครับผม Insector Hornet เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตีห้าร้อยป้องกันสองร้อยครับการ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากในสุสานมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นเนี่ยมอนสเตอร์ที่สวมใส่มันจะมีเลเวลเพิ่มขึ้นสามเลเวลแล้วก็ได้รับพลังโจมตีกับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีกับพลังป้องกันของการ์ดใบนี้ด้วยครับก็คือทุกคนจะเริ่มเห็นนะครับว่าการที่ไปเป็นการ์ดสวมใส่ปุ๊บเนี่ยบางทีสวมใส่และเลเวลเพิ่มใช่ไหมบางอันสวมใส่แล้วพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะวิธีจำของผมจำง่ายๆนะ Insector ตัวไหนก็ตามที่มันไปสวมใส่กับการ์ดใบอื่นและพลังโจมตีป้องกันเพิ่มด้วยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่พลังโจมตีป้องกันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับอย่างตัว Hornet ตัวนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่อยู่นะมีมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่นะครับเราสามารถส่งการ์ดใบนี้เนี่ยในฐานะการ์ดสวมใส่นะลงสู่สุสานไปหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field ได้หนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปเลยครับตัวต่อไป Insector Weak ครับผม Insector Weak เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้ก็เหมือนกันนะครับผม turn ละครั้งก็เอามอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Insector หนึ่งใบจากสุสานหรือจากบนมือนะครับเอามาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ ซึ่งที่ผมพูดมาจนถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นว่ามันมีบางใบที่การ์ดอะที่ผมอ่านนะครับมันจะบอกว่า turn ละครั้งสวมใส่การ์ดมอนสเตอร์ Insector ได้ใช่ไหมแต่ว่าบางใบครับมันบอกว่า turn ละครั้งสวมใส่ได้ตอน main phase เท่านั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกที่ไม่ได้เขียนว่าสวมใส่ได้เฉพาะตอน main phase เนี่ยมันสามารถสวมใส่ในช่วงที่แบบ Battle Phase ได้อย่างนี้หรือเปล่านะครับผมตัวของ Insector Weak นะครับผมถ้าหากว่ามันไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวอื่น พลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนั้นก็จะเพิ่มตามพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ครับผมแล้วก็เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดสวมใส่อยู่เนี่ยส่งลงสู่สุสานไปนะครับหลังจากนั้นมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point ไปจนกว่าจะจบ End Phase ครับผมจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางตัวสวมใส่เพิ่มเลเวล บางตัวสวมใส่เพิ่มพลังโจมตีป้องกันอย่างเดียว แบบไอ้ตัวนี้หรือไอ้ตัวที่ผ่านๆมานะครับ บางตัวสวมปุ๊บเพิ่มเลเวลด้วยเพิ่มพลังโจมตีป้องกันด้วยนั่นเองครับ ตัวต่อไป Insector Hopper ครับผม Insector Hopper เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งก็เหมือนกันนะครับ เลือกมอนสเตอร์ Insector จากบนมือหรือจากในสุสานมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้มันได้หนึ่งตัวครับ ซึ่งตัวของ Hopper นะครับถ้าหากว่ามันเป็นการ์ดสวมใส่และไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวอื่นปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีเลเวลเพิ่มขึ้นถึง สี่ เลยนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันสวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ตัวอื่นแล้ว เราส่งการ์ดใบนี้ในฐานะการ์ดสวมใส่ลงสู่สุสานไป เมื่อเราส่งการ์ดใบนี้ลงสู่สุสานไปเสร็จปุ๊บนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรง โดยที่ว่าใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ตัวอื่นมอนสเตอร์ตัวอื่นไม่สามารถโจมตีได้นะครับก็คือใน turn นั้นเนี่ยโจมตีได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่เพิ่งสวมใส่เจ้าตัว Hopper นี้ไปนั่นเองครับมองว่าเป็นการแบบเตรียมปิดเกมก็ได้นะแบบว่าจังหวะนั้นคือมอนสเตอร์ Insector ของเราสามารถจัดการกับศัตรูได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ส่ง Hopper ลงสู่สุสานไปเลยแล้วก็โจมตีโดยตรงปิดเกมอย่างสวยงามนั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Insector Giga Guriol ครับผม Insector Giga Guriol เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลห้าพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันนอนอยู่ในสุสานเราสามารถ remove มอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวในสุสานของเราเนี่ยออกจากเกมไปนะครับหลังจากนั้นตัวของ Giga Guriol จะกลายไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ Insector หนึ่งตัวบน field ของเราได้ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะซึ่งมอนสเตอร์ที่มีการสวมใส่การ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็น สองพัน แล้วก็ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับผมทำการโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่นั้นเราจะสามารถมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Insector Giga V-Build ครับผม Insector Giga V-Build เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันอยู่บนมือของเราเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector บน field ของเรานะครับแล้วก็เอาตัวของ Giga V-Build ตัวนี้ไปสวมใส่ให้กับการ์ดใบนั้นได้เลยครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวไหนมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังป้องกันตั้งต้นกลายเป็น สองพันหกร้อย ครับนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดสวมใส่อยู่นะครับถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector หนึ่งตัวจากในสุสานของเราอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Insector Giga V-Build สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับการ์ดใบต่อไป Insector Giga Mantis ครับผม Insector Giga Mantis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่ถึงสามเอฟเฟกต์เลยครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector ที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวแล้วการ์ดใบนี้จะกลายไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ Insector ตัวนั้นได้ครับผมซึ่งมอนสเตอร์ Insector ที่มีการสวมใส่การ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนั้นจะกลายเป็น สอง พันสี่ร้อย แล้วก็ถ้าหากว่าตัวของ Giga Mantis ที่เป็นการ์ดสวมใส่อยู่เนี่ยถูกส่งลงสุสานไป เราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Inzektor หนึ่งตัวจากในสุสานของเรานะครับซึ่งต้องไม่ใช่ตัวของ Giga Mantis เองนะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งเท่าที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับปกติผมจะเคยเห็น deck บาง deck เนาะที่มันแบบมอนสเตอร์จะวนๆอยู่บนมือบน field แล้วก็อยู่ใน deck ในสุสานอะไรพวกนี้วนๆอยู่อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะวนกันเป็น monster zone ครับผมแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถวนอยู่ในโซนเวทกับดักในฐานะที่เป็นการ์ดสวมใส่ได้ด้วยแม่งโคตรเท่ต่อไปก็จะเป็นมอนสเตอร์ Xyz กับมอนสเตอร์ Link กันบ้างแล้วนะครับผมตัวแรกที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักเลยก็คือ Inzektor Exa Stack ครับผม Inzektor Exa Stack เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่าแมลง rank ห้า พลังโจมตีป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์แมลงเลเวลห้า สองตัวในการอัญเชิญ Xyz มันลงมานะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz จากตัวมันออกไปได้ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย หรืออยู่ในสุสานของอีกฝ่ายก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ครับผมแล้วก็พลังโจมตีกับพลังป้องกันของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่มันเอามาสวมใส่นั่นแหละครับจะได้เนาะแบบน่าจะเพิ่มแบบให้เต็ม steam ไปเลยอะไรเงี้ยดึง Blue Eye มาพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น สามพัน ไปเลยจะดีกว่านะแต่ว่าเนี้ยกลายเป็นว่าเพิ่มได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเอา Blue Eye มาสวมใส่นะการ์ดใบต่อไป Inzektor Exa Beetle ครับผม Inzektor Exa Beetle เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่าแมลง rank หก พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลหก สองตัวในการอัญเชิญ Xyz มันลงมานะการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญ Xyz ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่าย หรืออยู่ในสุสานของเราก็ได้นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาเป็นการสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับผมซึ่งพลังโจมตีกับพลังป้องกันของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่มันเอามาสวมใส่ครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการวางแผนของเราได้นะถือว่าเปิดกว้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Exa Beetle นะคือเราเลือกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาเพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์พลังโจมตีป้องกันสูงอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่ามันก็จะมีบางใบครับผมที่เป็นตัวติดชื่อ Inzektor ใช่ไหมแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์บางอย่างที่สามารถใช้งานได้ส่งลงไปสุสานแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ได้อะไรพวกนี้นะครับก็เลือกเอาได้ครับว่าจะเลือกมอนสเตอร์ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งโดยตั้งเป้าประสงค์ไปเลยว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์ให้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองครับส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ของการ์ดใบนี้ออกไปได้นะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของเรา และอยู่บน field ของอีกฝ่ายอย่างละหนึ่งใบแล้วก็ส่งลงไปสุสานได้ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของตัว Exa Beetle เหมาะกับการเอาการ์ดสวมใส่ของเราเนี่ยลงสุสานไปนะครับเพราะว่ามันจะมีบางใบใช่ไหมที่พอมันเป็นการ์ดสวมใส่อยู่ปุ๊บถูกส่งลงสุสานไปปั๊บเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Inzektor ตัวอื่นแบบพิเศษลงมาบน field ได้อะไรพวกนี้นะครับผมอ่าก็จัดสรรเอฟเฟกต์กันได้สนุกสนานมากเลยนะ การ์ดใบต่อไป Inzektor Picofalena ครับผม Inzektor Picofalena เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุมืดเผ่าแมลงลิงสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ครับผมการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าแมลงสองตัวในการอัญเชิญลิงลงมานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์โดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะหลังจากนั้นครับให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าแมลงอีกหนึ่งตัวจากใน deck ของเราเอามาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่เราเลือกตัวเมื่อกี้ครับผมซึ่งการเป็นการ์ดสวมใส่ครั้งนี้จะเป็นการ์ดสวมใส่ที่เพิ่มพลังโจมตีป้องกันห้าร้อยให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับก็คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงสามตัวจากในสุสานของเรานะครับหลังจากนั้นเอาการ์ดสามใบนั้นกลับเข้าไปสับใหม่ใน deck แล้วก็จั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบสี่ Monster Inzektor ที่ผมเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับอ่าซึ่งก็พวกมันดูมีความเป็นการ์ดสวมใส่เยอะอย่างที่เล่าไปนั่นแหละนะทีนี้เนี่ยมันจะมีพวกการ์ดเวทมนต์กับดักไอ้พวกนั้นอ่ะก็คือจะมีความเป็นการ์ดสวมใส่ซะด้วยนะครับเดี๋ยวก็รอดูกันว่าการ์ดเวทมนต์กับดักเนี่ยจะออกมาทรงแบบเป็นการ์ดกับดักสวมใส่เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ได้แบบไหนบ้างอะเนาะคือเอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยก็เอื้อซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้พวก Inzektor เนี่ยหนึ่งคือมันสามารถสวมใส่การ์ดมอนสเตอร์ด้วยกันเองได้นะครับหรือจะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นแบบมีเอฟเฟกต์ว่าไปสวมใส่การ์ดใบนู้นแล้วเลเวลเพิ่มนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำการอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz มาแล้วก็มอนสเตอร์ Xyz ก็สามารถที่จะไปก่อกวนอีกฝ่ายหนึ่งได้อะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักที่ยังสามารถเสริมในส่วนของตรงเนี้ยผมว่าจุดเด่นของพวกการ์ด Inzektor นะครับนึกถึง Inzektor นึกถึงการ์ดสวมใส่ประมาณนั้นเลยครับผมท่านผู้ชมมีข้อมูลใดเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเล่น deck สายแมลงนะหรือสนใจพวก deck สายแมลงมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ